กรมอุตุออกประกาศเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกแล้วค่ะ รอบนี้เตือนทุกภาค ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่า 11-13 กุมภาพันธ์นี้ เช็คพื้นที่ด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ วันนี้ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เพิ่งจบประกาศเตือนในฉบับก่อนไปเพียงไม่กี่วัน ก็มีประกาศล่าสุดออกมาค่ะ ประกาศอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ ฉบับที่ 1 โดยในช่วงวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุ และติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือโทร 023994012-13 และโทร 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เวลา 5 นาฬิกาค่ะ เตือนพี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนทุกภาคนะคะ ทั้งเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ในช่วง 11-13 กุมภาพันธ์นี้ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ โดยจะเริ่มจากทางภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคอีสานล่างก่อนนะคะ จากนั้นจึงขยับขึ้นไปบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือค่ะ ส่วนทางผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลาง กองพยากรณ์อากาศกรมอุตุ ได้มีการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 10 วัน ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 19 กุมภาพันธ์ ซึ่งมีการเตือนเพิ่มในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักด้วยค่ะ โดยในช่วงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนน้อยลง ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ลมมีทิศทางแปรปรวน โดยมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับภาคใต้ลมตะวันออกกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมตลอดช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนกระจายและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคสำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นคลื่นลมในอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะและในช่วงวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่วนระดับล่างยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นส่วนภาคใต้ลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมต่อเนื่องทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ค่ะสำหรับภาคใต้มีฝนอยู่ตลอดช่วงนะคะและจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะหากมีข่าวความคืบหน้าเพิ่มเติมทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ